บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอน พี่น้องทุกท่านที่ได้ร่วมกันสนับสนุนได้ร่วมกันเติมเต็มได้ร่วมกันขอดุอาได้ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเราขอให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พี่น้องได้ร่วมด้วยในการช่วยกันให้กับมูลนิธิรอฟฮานได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ขับเคลื่อนการเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงขอให้พี่น้องทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งบนสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่ครับคือเดือนตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนธันวาที่พี่น้องได้ช่วยสนับสนุนเติมเต็มมาให้กับเราอยู่ทางด้านนี้แล้วนะครับนี่คือการช่วยเหลือนะครับในแต่ละส่วนที่พี่น้องได้ร่วมช่วยเหลือได้ร่วมขับเคลื่อนให้กับเราและในวันนี้ครับอยากจะให้พี่น้องทุกท่านได้เห็นถึง ก้าวอีกหนึ่งก้าวของรอฟฮานที่เป็นก้าวที่สามารถที่จะก้าวไปได้ไม่ใช่ด้วยกับตัวของเราเองไม่ใช่ด้วยกับใครหนึ่งคนในนี้แต่ด้วยกับทุกคนช่วยกันและด้วยกับพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่ครับคือส่วนหนึ่งที่เราพร้อมจะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์